เออปล่อยได้แล้วนึง
ครับผมก็เริ่มปล่อยได้แล้วแหละครับ
คนมันเก่งกันนี่
ครับสวัสดีครับผมพบกับช่างเบียร์นะครับ นี่เป็นงาน ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ พร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับผม เป็นตัวอลูมิเนียม 1.2 สีอบขาวนะครับ กระจกเขียว 6 มิลนะครับ ตัวเหล็กดัดก็จะเป็นเหล็ก4หุ่นซิงค์นะครับผมเหล็กกล่องนะครับ ทำสีด้วยสีขาว 2 in 1 นะครับ หน้างานอยู่พนมทวนนะครับผมแยกพนมทวน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ภายนอกนี่ก็จะเป็น บานประตูหน้าต่างนะครับผมเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับ เฮ้ยเอาสีมันติดกระจกเต็มเลย มาถึงก็มีติเลยสีกระจกติดกระจกเนี่ยใครท้าวะ สีขาว นี่จะเป็นบานเลื่อนสองตายสองนะครับ นี่เนี่ยเช็ดให้เรียบร้อยเลยเนี่ย ไม่ใช่ขี้นกละสีเป็นก้อนๆเลย ด้านหน้าก็จะเป็นประตูนะครับผมบานเลื่อนรางแขวนนะครับ นะครับด้านในจะเป็นประตูเหล็กดัดนะครับพร้อมมุ้งลวดนะครับ รางแขวนนะครับ แม่สวัสดีครับผม